ไม่รู้จะพูดว่ายังไงดี คือมัน สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ กลับมาเจอพีช Wonderpeach กันอีกแล้วเนาะ ก็คลิปนี้นะคะ เราจะมารีวิวลิปของคุณแม่วัชนิกาค่ะ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเยอะแยะมากมายนะคะ พัสดุเพิ่งมาถึงเลย ดิฉันก็กดสั่งจาก Lazada มา คลิปนี้ no sponsor นะคะ เลือกเองหยิบเองรีวิวเองนักเลงพอค่ะทุกอย่าง ก็จัดมาแล้วนะในหนึ่งกล่องนี้ แต่จะบอกเลยว่าไม่สามารถที่จะซื้อครบทุกสีได้ เนื่องจากว่าราคาสูงมากนะคะ ก็หยิบมา 4-5 ชิ้นในลายที่ต่างกันนะคะ ในกล่อง อันนี้คือซื้อเองนะทุกคนก็จะได้มาแบบกล่องแบบสวยงามมากเวอร์ แล้วก็มีการ์ดจากคุณแม่นะคะ Don't forget beauty belongs to you beauty belongs to you นะคะเดี๋ยวมีวัฒนิกา นี่คุณวัฒนิกานะคะ นี่สีแดงดิฉันโอ้พอดีเลยอะดิฉันใส่สีแดงมานะคะ เพื่อที่จะให้เข้ากับ packaging คือเห็นแล้วแหละว่า กล่องเขาเนี่ยเป็นแบบสีแดงเราก็เลยจะสีแดงมาเลยนะคะ แต่ผมขี้เกียจทำอะไรมากมายก็ไดตรงแล้วมีการ contour หน้าเยอะๆนิดนึง เพราะว่าจะได้เข้ากับตัวลิปสติกของเขานะคะ เพราะว่าคุณวัฒนิกาเนี่ยอย่างที่เราเห็นใน วิดีโอของเขาเขาก็จะมีความเป็นสายฝอเนาะทุกคนแล้วความเป็นสายฝอมันก็จะต้องแบบว่า แน่นๆจัดเต็มนิดนึงนะคะ พี่ขอเข้าไปดูหน่อยสิจำไม่ได้แล้วคือเหมือนเขาจะมีลิปสติกนะคะ ทั้งมีผลิตภัณฑ์ทั้งหมด 3 แบบด้วยกันเนาะก็จะมีตัวที่เป็นลิป ลิปน่าจะเป็นลิปบำรุงนะคะนี่คือวัฒนิกา Beauty Lip Primer นะคะ แล้วก็จะมีตัวที่เป็น The Ultimate Glam Hero Lipstick นะคะ แล้วก็จะมี Liquid Matte Lip Trip นะคะ พี่ซื้อมา 2 สีเลยสำหรับตัวนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะมาแกะทีละชิ้นนะคะ ว่าอะไรยังไง แต่ละชิ้นราคาเท่าไหร่เดี๋ยวจะบอกเลย เพราะว่าพูดตรงๆว่าราคาสูงมาก นี่ 4 อย่างสั่งมาเกือบ 5,000 มั้งถ้าจะไม่ผิดนะ อ่ะ ตัวแรกคือวัฒนิกา Beauty Lip Primer นะคะ นี่สิ่งนี้เลยอ่ะรีวิวกันแบบนี้เลยเนาะเรียวๆไปยังไม่ได้แกะเลยทุกคนฉันกลัวเล็บฉันหัก กล่องไม่ได้มีซีลอะไรนะคะ มาแบบนี้เลย แล้วก็หน้าตาแท่ง lip primer เป็นแบบนี้ lip primer นะคะ เขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยมีสารบำรุงพิเศษทำให้แบบว่าลิปเนี่ยสีติดทนมากขึ้น แล้วก็ยังบำรุงให้ความชุ่มชื้นกับปากของคุณไม่ต้องกลัวว่าเป็นคราบลิปหลุดล่อนนะคะ ช่วยให้แบบเกิดความเรียบเนียนในการทาลิปแล้วก็ติดทนมากยิ่งขึ้นที่ราคาอยู่ที่795 บาทเนาะ ตรึง เหมือนจะไม่มีกลิ่น แล้วก็มาที่สิ่งนี้นะคะ The Ultimate Glam Hero Lipstick นะคะทุกคน สิ่งนี้ราคาเหมือนจะสูงที่สุดเลย 1,250 บาทนะคะ สีที่พีชสั่งมาคือเบอร์ Very Vatanika นะคะ เบอร์ 01 ตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นลิปที่ ฝั่งหนึ่งเป็นลิปสติกเนาะวิสีสวยมาก ดูในกล้องก็คือสวยมากทุกคน และอีกฝั่งหนึ่งจะเป็น gloss นะคะ มันเพิ่มความ bomb บูมบูมบูม อู้ อู้ แล้วมีความมิ้นท์มิ้นนิดนึง เดี๋ยวเรามาลองกันว่าเป็นยังไงนะคะ แล้วก็สองสีนี้คือลิปสติกที่เป็น liquid lip นะคะ มีสี Build กับ Ann นะคะ อันนี้ราคาจะอยู่ที่ 990 บาทนะทุกคน Liquid Lipstick ราคา 990 บาท Oh my god ก็จะมีนูด1แล้วก็แดง1นะคะ สีนูดนี่น่าจะเป็นเบอร์ 53 นะคะ ส่วนสีแดงคือเบอร์ 51 นะคะทุกคน เรื่อง packaging ก่อนเลยนะคะ สวยงามทุกอันนะคะ เฉดทองที่ดูมีความแพงหรูหราหมาเห่าตามฉบับ Vatanika มากๆเลย แล้วก็มีน้ำหนักนะทุกคน คือมันอาจจะแบบว่า ไม่ได้เบาอะ่ะ เออ มีน้ำหนักแบบ feeling แบบ luxury จริงๆนะคะ แล้วก็แท่งนี้จริงๆ คือไม่ได้มีแบบความพิเศษอะไรมากมาย ก็คือเป็นแท่งสี่เหลี่ยมใสๆเลย แล้วก็แต่ว่ามีตรงนี้ทำให้ดูหรูหรามากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปลองกันเลยนะคะว่าแต่ละชิ้นเป็นยังไงบ้างนะคะ เริ่มจากชิ้นนี้นะคะก็คือ Vatanika Lip Primer ค่ะ เขาจะเป็นหมุนๆแบบนี้ใช่ไหมทุกคน พี่จะลองทาเลยนะ Feel เหมือนทาลิปมันที่ matte ไม่ได้เน้นเรื่องความชุ่มชื้นอะไรนะคะ แต่ว่าให้ความ smooth กับปากมาก ไม่ได้รู้สึกมันอะนึกออกปะพอบางทีเราอยากทาลิป matte เราก็ไม่ได้อยากได้ gloss ที่มันฉ่ำหรือว่ามันเพื่อทำให้ลิป matte เรามัน glow ขึ้น อันนี้คือมันแบบเหมือนเป็นแบบทา matte matte อะไรเข้าเลยอะ เดี๋ยวเราลองดูนะคะว่าเวลาที่ทาตัวนี้แล้วเนี่ยจะทาลิปออกมาสวยฉ่ำยังไงบ้างเนาะ สีแรกที่จะลองนะคะก็คือสีนูดละกันสำหรับตัว Liquid Lipstick นะคะ อันนี้คือเบอร์ 53 นี่สวยมาก เดี๋ยวเราจะลองปัด มีกลิ่นเบาๆแบบเบาๆ โห pigment คือแบบ สุดมากทุกคน มันไม่ได้เซิมันไม่ได้ทำไมเซิงฉันจะเซิงแล้วเหรอ มันไม่ได้เชิงนูดเนาะ มันดูเป็นแบบ coral สีน่ารัก สีน่ารักน่ารักเลย เดี๋ยวขอลองทาแบบว่าเกาหลีดู <laughs> ซึ่งไม่เข้ากับชุดเลยทาลองแบบเกาหลีดู โอ้ชอบนี้มากเลยค่ะ ให้ดูนะ ตัวแปรงที่ถั่วหัวที่ทา จะเห็นได้ว่าแปรงมันมีความโค้ง มีจังหวะจะงอยอันนิดขึ้นมาอย่างนี้นิดนึงนะคะ มันทำให้ตอนที่เราทาบนปากอะ รู้สึกเลยว่าเขาแบบ เขาครอบคลุมถึงข้างในอะนึกออกปะเออ นะขอลองดูก่อนว่า จะบอกว่าลิปมันแบบ smooth มากอะ มันเป็นส้ม nude coral นิดๆที่แบบ น่ารักมาก งั้นพี่ขอลองดูกระจกแบบใกล้ๆ ทุกคนค่ะ มันสวยมาก เนื้อลิปดีมาก แล้วก็ ปากฉันมันเบิร์นขนาดนั้นนะ เฮ้ย ปากเบิร์นไปนิดนึงเดี๋ยว อย่างแรกเลยคือสีสวยมากนะคะ พี่อาจจะทาดูเวอร์ดูเบิร์นไปนิดนึง แต่ว่าชอบสวยมาก มันสวยมากๆจริงๆ เนื้อแพงมาก แล้วก็ สบายปาก คือไม่รู้สึกหนักปาก ไม่ได้เป็นลิปที่แบบ heavy จนเกินไป แล้วมันก็มีความเป็น liquid lipstick ที่ไม่ได้เหลวมาก คือทาไปปุ๊บอะนุ่ม smooth ไปกับปากเลยนะคะ แล้วก็มีความเน้นร่องปากนิดนึง ถ้าใครร่องปากเยอะก็อาจจะ ระวังนิดนึงนะคะ sis แต่โดยรวมสีนี้สวย สวยมาก ชอบมาก รู้สึกว่าเป็น liquid lipstick ที่ แห้ง รอสบายปากแล้วก็แห้ง ไม่ติดทิชชู่เลย อันนี้ ไม่มีติดออกมา ไม่มีหลุด ไม่มีเลื่อน ต่อกันด้วยเบอร์ 51 แล้วกันนะคะ แอนค่ะ เป็นสีแดงแบบแดง แดง แดงจะแบบ ส่งพลังมากเลยอะ Power of Kissing อู้แม่เจ้า ชุบโห ตึงมาก สีแบบ มันจะมีความเป็นเบอร์รี่เบอร์รี่นะคะ ก่ำๆนิดนึง คือจะไม่ได้แดงแบบว่า แดงสด อันนี้จะมีแดงติดม่วงๆหน่อยๆ น้องแอนนะคะ น้องแอน เราลองทาสีน้องแอนค่ะ ทาแค่นี้ได้ไหม ได้ สวย ถ้าเราเป็นคนสวยเราทาลิปยังไงก็ได้ Finish ที่ดูบนปากตอนนี้หน้า look แบบ finish สวยมาก เพราะมันมีความ matte มาก แต่มันแห้ง และมันมีความแตกเกิดขึ้นแล้วคุณผู้ชม คือปากมันดูแบบ มันดูแตกอะมันแตกระแหงเป็นร่องปากเลยอะ ตอนนี้ feel สัมผัสเหมือนแบบกำมะหยี่เลย velvet เลย สบายปากมาก ไม่มีหนึบ ไม่มีอะไรเลยนะคะ คือพี่รู้สึกว่าต้องบำรุงปากดีๆก่อนแหละ ที่จะทา เพราะว่าพอมันแตกแล้วมัน lip primer ก็ไม่ช่วยว่ะแม่ แต่สีนี้คือจึ้งมาก ทรงพลังมาก ใครต้องการแดงที่แบบแดงพิฆาต แดงแบบแดงมาฆ่าทั้งงานอะไรอย่างเงี้ย ก็คือจัดแดงนี้เลยนะคะ สวยมาก สีดี เลือกสีมาแบบปังว่ะแม่ เลือกสีได้แบบ สวยอะสวยมาก สวยแบบสวยมากนะคะ แต่นั่นแหละมันมีปัญหาเรื่องความแห้ง แล้วสีแดงเป็นสีที่ทายาก พยายามขยับปากอยู่นะคะ <laughs> ก็สำหรับลิปสติกนะคะที่เป็นตัว Liquid Lip เนาะของ Vatanika Beauty อันนี้พีทบอกเลยว่าสีสวยมาก สีแบบเลือกมาแล้วเป็นเฉดที่ Luxury นะคะ ดูแพงดูไม่แก่ปังทั้งคู่ แต่ส่วนตัวเรารู้สึกว่าสีแดงทายาก แนะนำเป็นสีนี้ดีกว่านะคะ เบอร์ 53 ค่ะ จะทาง่ายกว่า แล้วก็ได้ทั้งลุคที่เบาๆใสๆด้วย รวมถึงได้ลุคที่แบบว่าเต็มจัดเต็มขึ้นมาก็ปังได้นะคะ ส่วนสีแดงอันนี้พี่ว่าสีมันสวยแหละ ไม่ได้ติดเรื่องสีเลย ติดเรื่องว่าพอเนื้อมันแห้งเกินไป มันทำให้เกิดความแบบดูไม่สม่ำเสมอขึ้นมานะคะเอาเป็นว่า อันนี้เราชอบแต่ขอชอบสีนี้สีเดียวได้ไหม ปิดท้ายกันด้วยแท่งนี้นะคะทุกคนชื่อว่า The Ultimate Glam Hero Lipstick นะคะ สีที่สั่งมาก็คือ Very Vatanika เลย ก็จะมีสีลิปนูตรงอุ้ยสวยมากไม่กล้าปาดเลยแม่มันมีความแบบ velvet โอ้โห โอ้โห แน่นมาก สีแบบแน่นแล้วเป็นนูดที่สวยมาก เราขอปาด gloss นะคะ oh my god gloss เหมือนสีเทา my god ดูเป็นสีเทา เป็นนูดๆอมเทาๆนะคะ นิดนึง ขอลองเลยแล้วกันนะคะ ว่าเป็นยังไง ก็จริงๆ น่าจะเป็นสีที่คุณ Vatanika ทานะคะ ในรูปอันนี้เนาะ ไปเลย It's glow on your lip very beautiful. It's so smooth, like really like butter, like butter, butter. โอ้โห สวยมาก เนื้อลิปคือดีแบบ เฮ้ย fantastic ไม่รู้จะพูดว่ายังไงดี คือมันสวยมาก ไม่ว่าจะด้วยสีทุกคนดูในกล้อง สีสวยมาก มากมากมาก แล้วเนื้อดีมากแบบดีมากดีกว่าหลาย ๆ แบรนด์นะคะ ที่เป็น Luxury แบรนด์ที่พีทลองใช้มาแล้วคือ ว้าว น้อง gloss เนี่ย ไม่รู้จะเป็นยังไง หนึ่ง สอง สาม Oh my god OMG oh very beautiful 10 10 10 10 10กรรมการจากประเทศไทยฝั่งห้วยขวางสุทธิสารให้ไป 10 10 10 10 10 ค่ะทุกคนค่ะ คือดีมากดีแบบ ดีมากเนื้อดีมาก สวยมาก oh my god คือพีทเอาตรงๆว่าไม่ชอบ gloss สีนี้เท่าไหร่ แต่เนื้อดีมากมากๆ แล้วพอคือด้วยความที่ undertone สีมันไม่เข้ากับเขาเรียกอะไรคะ PC ส่วนตัวของพีทนะคะ คือมันจะ cool tone ไปนิดนึง แต่สวยมากพอทาคู่กับตัวลิปสติกฝั่งที่เป็นตัว creamy matte ข้างบนเนี่ย velvet matte เป็นเนื้อลิป matte ข้างบนนะคะ คือมันเข้ากันมาก สีดีมาก สวยแพงมาก สายฝอมาก อันนี้ไม่พูดเยอะเลย โคตรชอบ ดีมาก คือดีกว่าหลายแบรนด์ที่เคยได้ลองนะคะ ชอบมากเลยอะชอบอะชอบแบบ อวยอะอวยมาก ซื้อเองด้วย ชอบมากด้วย เป็นการสวอตที่ปริ่มมากทุกคน คือพีเนี่ยก็เป็นแฟนคลับของคุณวัฒนิกาอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้มีปัญญาจะซื้อเสื้อผ้าอะไรของเขา เพราะว่าราคามันค่อนข้างสูงมากเนาะ แต่พอมาถึง Beauty Line อะไรเงี้ยก็คือสามารถที่จะเข้าถึงได้นะคะ แต่บอกเลยว่าราคาเนี่ยมันก็อยู่ในระดับแบบ counter brand เนาะ Chanel เอย Dior เอยอะไรประมาณนี้คือ rate ราคาเขาจะประมาณนี้นะ ก็เหมือนเป็น designer brand ที่หันมาทำ beauty product นะคะ แล้วทำออกมาได้ดีมากๆ คุณภาพแพงมากนะคะ นี่ก็โดยส่วนตัวคือชอบเลยนะคะ love เลยแล้วก็ประทับใจมากๆเลยสำหรับ Vatanika Beauty นะคะ อาจจะมีแค่เรื่องสีแดงที่มันแห้งไปพอทาออกมาแล้วมันนั่นนะเนาะแต่ว่าอีก 3 ชิ้นที่ว่าเนี่ยก็คือชอบมากคือถ้าใครเป็นสายนูดน่าจะชอบเพราะคุณแพรเขาทำความนูดออกมาได้ glam แล้วก็แพงแล้วก็สวยมากๆจริงๆนะคะ นี่พีก็ ชอบมากเลยค่ะ happy มากสำหรับวันนี้ที่มา REVIEW Vatanika Beauty นะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับการ REVIEW Vatanika Beauty ในวันนี้นะคะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ถูกใจใช่เลยก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็กด subscribe ถ้ายังไม่ subscribe กันเนาะใครที่ไปช็อปสีไหนมาหรืออยากมาพูดคุยอยากให้พี่ทำ REVIEW อะไรนะคะ ก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะ วันนี้ขอตัวลาทุกคนไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บาย